สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อวานนี้พลตรีสราวุธจันทร์พุ่มผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยให้การต้อนรับพลเรือเอกสุทธินันท์สมานรักษ์รองผู้บัญชาการทหารสูงสุดในโอกาสที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมติดตามผลการปฏิบัติงานด้านส่งกำลังบำรุงและงบประมาณของสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและหน่วยขึ้นตรงณกองบังคับการสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน